ไปกันเถอะลูกผู้ชาย ไม่จำเป็นต้องโกรธหรอก โถ่เอ้ย เราเปลี่ยนความจริงไม่ได้ ที่เกิดมาเป็นอย่างนี้ เฮ้ ในฐานะคนแพ้เข้าใจไหม ทำไมฉันถึงต้องร้องไห้กับคำพูดปีศาจน้อยด้วย ทำไมฉันต้องเป็นผู้แพ้ ฉันเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เราอยู่ที่ไหนของจักรวาล หลีเย่า เกิดอะไรขึ้นกับนาย พวกนายสองคน พวกนายกำลังจะสายแล้วนะ ไม่ต้องสนใจพวกเราหรอก ฉันแค่ต้องการหาอาหารจุดสุดสุดจักรวาลมันอยู่ที่ไหน เออ ปัญญาอ่อน เมื่อฉันค้นหาขอบจักรวาลได้ยังไง แล้วฉันคือใคร เสี่ยวหลี เสี่ยวเหมิง อีกสามนาทีพวกนายจะสายแล้วนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าจุดสิ้นสุดของจักรวาลอยู่ที่ไหน แต่ถ้าพวกนายสองคนไม่รีบ ฉันใช้ถังดับเพลิงทำให้พวกนายเป็นพวกสิ้นสุดได้เลย ฉันจะให้เวลาพวกนายสิบวินาทีเพื่อเข้าสู่สถานการณ์จำลองและในฐานะที่ฉันเป็นครูฉันสามารถตอบทุกๆคำถามของพวกนายได้ ที่พวกนายสองคนแพ้เพราะพวกนายอยู่เฉยๆและไม่เคยหยุดบ่น ฉันไม่ได้รับประกันว่าจะเปลี่ยนโชคชะตาของพวกนายได้ แต่ฉันสามารถแบ่งปันความบางอย่างกับนายได้ ดอกไม้ในฤดูหนาวมีกลิ่นที่สุด ดาบต้องลับให้คมซะก่อนจึงจะสามารถตัดได้ ห้องบรรจุคอมพิวเคชั่นระดับเริ่ม สาม สอง หนึ่ง การยืนยันตัวตนเสร็จสิ้น หลีเหล่า คุณพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว การสอบจำลองอย่างเป็นทางการ โปรดเพิ่มพื้นที่เป้าหมายภายในพื้นที่ที่กำหนด วิ่งห้าสิบกิโลเมตร หืม คุณคิดไหมว่าทำไมฉันถึงเลือกไม่ไปโรงเรียนกับรถบัส